เด็กสาวตาบอดชื่อรินกำลังว่ายน้ำอยู่ แต่จู่ๆมีนาน้องสาวของเธอ ก็ถอดชุดว่ายน้ำออก ก่อนที่รินจะทันตั้งตัว น้องสาวของเธอก็ถอดกางเกงว่ายน้ำออกเช่นกัน มีนาไม่สนใจคำร้องขอความช่วยเหลือจากพี่สาว แล้ววิ่งกลับไปที่ชายหาด ในขณะนั้นเอง กลุ่มชายหนุ่มก็มาถึงเพื่อว่ายน้ำ เมื่อเห็นริน พวกเขาก็หัวเราะเธออย่างสนุกสนาน หนึ่งในเด็กหนุ่มถอดเสื้อผ้าออก แล้วเดินเข้ามาหาเธอ รินมองไม่เห็นอะไรเลยทำได้เพียงร้องขอความช่วยเหลือ ในขณะเดียวกัน น้องสาวของเธอก็ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ และแอบบันทึกทุกอย่างด้วยโทรศัพท์มือถือของเธอ ก่อนที่เหตุการณ์จะเลวร้ายไปกว่านั้น เพื่อนของรินก็วิ่งเข้ามาหาเธอ และตะโกนใส่เด็กหนุ่มให้หยุด จากนั้นเธอก็รีบห่อตัวรินด้วยผ้าขนหนูและพาเธอไปที่ชายหาด เมื่อเห็นแบบนั้นก็เริ่มมีสัญญาณของความไม่พอใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของมีนา วันรุ่งขึ้น มีนากำลังจะโพสต์วิดีโอดังกล่าวลงในบัญชีโซเชียลมีเดียของเธอ แต่รินกลับทำหวีหล่นลงพื้นโดยตั้งใจ ในขณะที่แสร้งทำเป็นหยิบมันขึ้นมา เธอแอบถ่ายภาพน้องสาวที่มีความละเอียดสูง เมื่อน้องสาวไม่ได้สนใจ เธอก็ใช้โทรศัพท์อัปโหลดรูปภาพโดยใช้ฟังก์ชันเสียง เมื่อมีนารู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น รูปภาพดังกล่าวก็แพร่กระจายไปในหมู่ผู้ติดตามของเธอแล้ว ชื่อเสียงของเธอในฐานะอินฟลูเอนเซอร์สาวสวยในโซเชียลก็พังทลายลง และผู้ติดตามก็เริ่มโจมตีเธอด้วยคำพูดไม่ดี แล้วทุกคนคิดว่ารินทำถูกไหมครับ